ปัจจุบันนะคะ กระแสการดูแลสุขภาพกำลังเป็นที่สนใจของหลายๆ ท่าน นอกจากจะใส่ใจในเรื่องของอาหารการกิน การออกกำลังกายแล้ว ก็ยังให้ความสำคัญกับการตรวจสุขภาพประจำปีอีกด้วยค่ะ ที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ เป็นการตรวจสุขภาพ ณ สถานประกอบการ ซึ่งนายจ้างได้เล็งเห็นความสำคัญของลูกจ้าง รวมถึงสุขภาพอนามัยที่ดี ซึ่งจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน จึงได้จัดให้มีการตรวจสุขภาพประจำปีขึ้นในสถานประกอบการเป็นประจำทุกปีค่ะ ศูนย์ตรวจสุขภาพอาชีวเวชศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 อินเตอร์ ให้บริการด้านการตรวจสุขภาพ โดยเฉพาะการตรวจด้านอาชีวอนามัย การตรวจด้านอาชีวอนามัยคืออะไร ใครจำเป็นต้องตรวจบ้าง เรามารู้จักกันค่ะ การตรวจด้านอาชีวอนามัย เป็นการตรวจสุขภาพของคนทำงาน ที่จะเน้นการตรวจด้านปัจจัยเสี่ยงที่เกิดจากการทำงาน และมีผลกระทบกับพนักงาน เช่น การตรวจสมรรถภาพการได้ยิน ตรวจสมรรถภาพการทำงานของปอด ซึ่งจะครอบคลุมตั้งแต่การป้องกันโรค การรักษาโรค และการฟื้นฟูสุขภาพของคนทำงาน ในส่วนของการให้บริการของศูนย์ตรวจ เราก็มีบริการตรวจสุขภาพ ณ สถานประกอบการ โดยก่อนจะตรวจ เราก็จะมีการประเมินความเสี่ยงโดยแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ เพื่อจะจัดรายการตรวจที่เหมาะสม และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งต่อพนักงานเองและบริษัทค่ะ ในการสำรวจโรงงาน Walk to Survey โดยแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ เพื่อประเมินความเสี่ยงและออกแบบการตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงของสถานประกอบการแต่ละที่ เรามีโปรแกรมการตรวจที่หลากหลาย เช่น โปรแกรมตรวจสุขภาพโรคทั่วไป โปรแกรมตรวจสุขภาพโรคที่เกี่ยวเนื่องจากการทำงาน และโปรแกรมตรวจโรคที่เกิดจากการสัมผัสสิ่งคุกคามจากการทำงานค่ะ ในวันตรวจสุขภาพ เรามีรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิตอล รถตรวจการได้ยิน พร้อมทีมแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ออกไปให้บริการ ณ สถานประกอบการ การตรวจและการบริการที่มีความถูกต้องแม่นยำ ภายใต้มาตรฐาน JCI และนำสิ่งตรวจกลับมาวิเคราะห์ผลตรวจที่ห้องปฏิบัติการ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน LA จากสภาเทคนิคการแพทย์ ผลการตรวจได้รับการรับรองโดยแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ประจำศูนย์ของเราเอง นอกจากเราจะมีบริการตรวจที่บริษัทแล้วนะคะ เรายังมีศูนย์ตรวจอาชีวเวชศาสตร์ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 อินเตอร์ ที่จะรองรับผู้รับบริการที่ต้องการตรวจสุขภาพก่อนเข้างาน ตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยง โปรแกรมตรวจสุขภาพสำหรับผู้ที่ทำงานในที่อับอากาศที่สูงหรือบนเรือ ซึ่งเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่ 1609 หรือช่องทางด้านล่างนี้ค่ะ